ขายถูกๆ ที่ดินแปลงสวยหลุดจากการขายฝาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินราคาถูกๆ เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากบนเนื้อที่โฉนด 200 ตารางวา ในพื้นที่ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอเมืองนครราชสีมา ที่ดินอยู่ใกล้ถนนมิตรภาพเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 200 ตารางวา ปัจจุบันหลุดจากการขายฝากแล้ว โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นครับ ที่ดินจะมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ 40 เมตร ยาวลงไปทางด้านท้ายแปลง 20 เมตร ถนนหินคลุกหน้าแปลงที่ดินกว้าง 5 เมตร แปลงที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากครับท่านผู้ชม ที่ตรงนี้จะมีไฟฟ้าประปาและมีเพื่อนบ้านพร้อม ไม่เปลี่ยวไม่เหงาอย่างแน่นอน ที่ดินจะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนไม่ต้องถมดินเพิ่ม สามารถมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลย แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 174 เมตร อยู่ห่างจากทางหลวงชนบทหมายเลข 1049 เส้นเชื่อมระหว่างถนนมิตรภาพไปยังบ้านกระโดนประมาณ 500 เมตร ที่ดินอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 บริเวณตลาดค้าส่งโชคทวีเข้ามาเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากโรงเรียนมหิศราธิบดี 3.8 กิโลเมตร ห่างจากแยกไฟแดงจอหออำเภอเมืองนครราชสีมาประมาณ 9 กิโลเมตร จากเดอะมอลล์โคราชมายังแปลงที่ดินประมาณ 18 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 255 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวน หรือจะมาจัดล็อกสร้างบ้านขายทำกำไรก็ได้นะครับ เจ้าของต้องการขายถูกๆ ขายยกแปลงในราคาตารางวาละ 5,000 บาท จำนวน 200 ตารางวารวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้ว ที่ดินในเขตพื้นที่บ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมาบริเวณนี้ จะซื้อขายกันอยู่ที่ตารางวาละ 7,000 ถึง 9,000 บาท แปลงนี้ถือว่าราคายังสามารถไปต่อได้นะครับ เพื่อเกิดความชัดเจนในการดูแปลงที่ดินมากยิ่งขึ้น เราไปดูในพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินกันต่อเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ณแปลงที่ดินแล้วนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนหินคลุกกว้างประมาณ 5 เมตร นี่ก็จะเป็นในส่วนของแนวเขตที่ดินฝั่งด้านข้าง ยาวลงไปถึงด้านท้ายแปลง 20 เมตร หน้าแปลงที่ดินจะอยู่ติดถนนสาธารณะจะเป็นถนนหินคลุกกว้าง 40 เมตร จะมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้ว เข้าไปด้านในตรงไปก็จะมีหมู่บ้านนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0814133164 และในส่วนของฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินของเราก็จะมีหอพักอยู่ตรงนี้ยังไงก็มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวไม่เหงาอย่างแน่นอนครับ แนวเขตที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่บริเวณรั้วสีขาวตรงนั้นแหละครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแปลงที่ดินของเราทั้งหมดนะครับจากจุดตรงนี้ไปยังหน้ารถคันสีขาวของเรา ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดิน ท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินนะครับมา สร้างบ้านขายก็ดีหรือจะมาสร้างบ้านสวนก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ที่ดินแปลงสวยนะครับเนื้อที่200ตารางวาครับ หน้ากว้าง 40 เมตรยาวลงไปถึงท้ายแปลง 20 เมตร แปลงติดกันด้านหน้าก่อนถึงที่ดินของเราก็ประกาศขายด้วยเช่นกัน เนื้อที่200ตารางวาเท่ากันขายยกแปลงในราคา 1,400,000 บาท เฉลี่ยจะตกตารางวาละ 7,000 บาท สามารถซื้อรวมทั้งสองแปลงได้ จากถนนคอนกรีตตรงนี้ไปยังแปลงที่ดินของเราก็ห่างเพียงแค่ 40 เมตรเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวกสบายไฟฟ้าประปามีเพื่อนบ้านครบ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เดินทางมาสุดทางแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำมาฝากให้ได้รับชมต่อไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ